เอ้ยด้วยบุญบารมีที่พีเตอร์มีทั้งหมดส่งให้พีเตอร์เปิดกาชาด้วยตัวเอลิสด้วยเถิด สาธุ โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดี เอฟ วี วัน วัยรุ่นเมกาทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง noisukch นะครับวันนี้อยู่กับผมเตอร์คนดีคนเดิมเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็มาอยู่อีก ไอ ดี หนึ่งของพีเตอร์นะครับอยู่ในเกม Line Ranger นะครับ <laughs> ก็ไม่อยาก act เท่าไหร่หรอกครับคนดู <laughs> น้องๆก็ จากคลิปที่แล้วนะครับ อี พี แรกที่พีเตอร์สุ่มไปก็หน้ามืดหน้ามัวตามุงตามัวไปหมดเลยอ่ะ รู้สึกว่าท้อนะครับพีเตอร์ก็เลย <laughs> รู้สึกเสียใจนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พีเตอร์นะครับโอเคคลิปนี้พีเตอร์มาสุ่มอีกโอ้โหนานโพดเนี่ยครับเนื่องจากอ่า เมื่อไอตัว อะไรกาชารอบที่แล้วมันหมดไปก็เกมได้นำแบบเพิ่มโอกาสตัวใหม่มานะเป็นตัวเอลิสกับอาจารย์ล็อกซี่นะครับไม่แล้วพีเตอร์อยากได้นางเอกจริงนะครับโอเคเดี๋ยวพีเตอร์จะมาสุ่มเลยนะครับเก้าสิบใบนะครับรอบที่แล้วร้อยกว่าตัวร้อยสามสิบตัวยังไม่ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ดู อี พี หนึ่งก็สามารถไปดูได้เลยนะครับอืม ไอ้พี่เต้ไม่อยาก spoil มากนะครับโอเคสำหรับใครที่พร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลย let's go ว้าว โอเคเดี๋ยวเราขอไปจัดทีมก่อนนะครับในการสุ่มนะพี่เต้มีมีแบบความเชื่อนะครับ เราต้องเอาตัวกิเลไปล่อคลิปที่แล้วมันไม่ได้เลยอ่ะกิเลไม่เรียกอะไรเลยอ่ะเอารีไวล์แล้วกันนะเผื่อพวกไททันจะปราบกัน อันนี้ออกไปหมดเลย เอาแบบตัวไหนดีคนดูใครรู้วิธีการแบบสุ่มให้ได้ตัวดีๆคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ บอสนี่ไม่ได้ว่ะ เอาตัวเดียวเลยละกันแบบรีไวล์พอแบบให้มันรู้ว่าเราคนมีดวงอ่ะเออ ไปเลยไม่พูดมากคำเพลงครับไปละไม่อยากจะแอคด้วยถ้าได้อ่ะ ขอตอนแรกเลยได้ปะคลิปจะได้จบไวๆพรว โอ้โห หน้ามืดอีกแล้ว โอ้ยขอทำใจแป๊บโอ้โหคนดูเกินไปว่ะเฮ้ย เราต้องล้างเกลือออกไปก่อนขอขอล้างเกลือไปก่อนนะ สุดยอดเกมเกลือแห่งปีเกม Line Rangers ปัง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  เอ้ยมาว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยล้างเกลือไปก่อนโอ้ยเนี่ยเขาเรียกวิธีล้างเกลือน้อง น้องๆดูไว้นะครับ ไอ้เมียไหนล้างเกลือได้มาวะเฮ้ยมาล้างเกลือหน่อยละกัน ไปดิไปดิชิวๆครับวันชิวๆ กับวิวหลักร้อยโอ้ย ไปเลยกดข้ามเลยชิวๆเนี่ยเอาแน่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 ตัวแรมีหรือเปล่า อุ้ยตัวเลียตัวเลียแล้วเปล่าเมื่อก่อนโหดนะเนี่ยสิบปีก่อน โอเควันนี้จะได้ตัวแบบตัวสิบปีก่อนหรือว่าตัวกาชามาใหม่บ้างนะครับริวจืดก็ได้ครับตัวไหนก็ได้ครับนางเอกยิ่งดีครับพระเอกได้แล้วไม่ต้องเลย ไอดีนี้อยากแบบอยากได้ตัว damage สักตัวครับไปเลยลูกพ่อ เอ้ยด้วยบุญบารมีที่พีเตอร์มีทั้งหมดส่งให้พีเตอร์เปิดกาชาด้วยตัวเอลิสด้วยเถิด สาธุ เฮ้ยคนดูบุญบารมีมันมีจริงๆว่ะเฮ้ย ไอ้แคปรูปไว้เต้ยแคปรูปไว้แชร์โอ้ยคนดูครับก็ไม่อยากจะพูดเยอะครับคนคนมันมีดวงอะครับแปดสิบก็ชิวๆไม่ต้องสุ่มเลยละกัน ให้รีไวล์ลูกพ่อนายทำดีมากเลย เดี๋ยวต้องเพิ่มยศหน่อยๆละ ไอ้ชิวๆอะครับคนดูก็ไอดีนี้ก็มีตัวเอลิสแล้วครับไอดีที่แล้วก็มีตัว ชื่อเลยนะพระเอกชื่ออะไรว่าลืม เออพระเอกชื่อสักนึงนี่แหละ ไอพระเอกชื่ออะไรวะคนดูลืมปะ ชิวๆอะครับ ไอพระเอกชื่ออะไรริวเจิร์ดไอลูเดียสริวเจิร์ดตัวนี้นะครับ พี่เต้ยังไม่ได้ตัวกีเลนได้แล้วนี่หว่าอ่าตัวตัวนี้ไอดีหนึ่งได้แล้วตัวนี้ ไอดีที่ได้ลูเดียสอะได้ตัวนางนี้แล้วนะครับ ครูพระเอกเนี่ยล็อกซี่ แบบว่าตอนนี้ขาดแค่ริวเจิร์ดนะครับยังไม่ได้สักไอดีเลยรอต้องรอนะครับรอเพิ่มโอกาส ไหนเพิ่มกบเลยละกัน อืมชิวๆอัพเลยอัพเลย โอเคเดี๋ยวพี่เต้ยจะมารีวิวนะครับเออรอหน่อยคนดูช่วงนี้ไม่มีกบด้วย มีกบป่ะไหน เอ้ยกบชิวๆเลยอะสี่ตัวไปเลยตัวนี้ต้องแม็กแล้วเฮ้ยทำไมอะ โอ้ยโดนล็อกไว้อะเกินไปว่ะ ไปเลยยัดกบเลยอะครับอืม วีแฟบแฟบแปลว่าอะไรวะคนดู เปิดไอ้นี้ขาดอีกกี่อันอันเดียวอะ ไหนเราไปเล่นด่านนะครับเพื่อเอาไอ้เศษนี้นะครับคนดูก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Ranger ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับอืม เนี่ยอันนี้เป็นตัวผ่านด่านพีเตอร์นะครับบอสจระเข้ก็ใกล้ max แล้ว รีวายนี่ก็สุ่มได้เมื่อเดือนไหนไม่รู้อะตอนที่มัน collabo มันมานะครับก็สุ่มได้แค่ตัวรีวายตัวเดียวเอง ช่วงนั้นไม่ได้ทำคลิป Ranger ไงแต่ว่า Ranger ผมเล่นนานแล้วเล่นตั้งเจ็ดปีก่อนนะครับที่มันเปิดเลย collabo แรกๆก็ collabo Angry Bird นะครับแต่ว่าช่วงนั้นผมยังเล่นไม่เป็นไงเออตอนนี้ก็ยังไม่โหดเลยอ่ะ ผมก็ทำการขายดีตัวเก่งไปแล้ว ที่เพิ่งซื้อมาแล้วก็ขายไปเลยอ่ะ โป้งเฮ้ยได้เลยอ่ะคนมันดวงดีอ่ะโอ้ย ชิวๆอ่ะครับ เดี๋ยวเอลิสผมน่าจะรีวิวคลิปหน้าละกัน เนี่ยเอาไปเลยรีไวล์ลูกพ่อ ตัวเอลิสนี่มันเป็น skill อะไรวะคนดู เปลี่ยนจากการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่สิบวิเพิ่มความเร็วในการโจมตีสองร้อยสี่สิบว่ะ อันนี้เป็นอะไรยกเลิกอมตะว่ะคนดูทำให้ศัตรูชะงัก เอ้ยเคลื่อนเคลื่อนย้ายศัตรูลงไปในแถวหลังโอเคเดี๋ยวเราไป ดูอันดับหนึ่งเขาใส่เกียร์ยังไงนะครับใน พี วี พี นะครับผมดูไป ผมว่าตัวนี้มันต้องติดอันดับแน่นอนแน่นอนเชื่อผม ไอดีนี้ไม่ค่อยมีเกียร์เลยว่ะคนดูไปดูคนไทยแล้วกันคนนี้ว่ะโอ้โห แอล แปด เอ็ด เลยอะ อ้าวเขาไม่ใช้เอลิสกันหรอ ใช้ว่ะเขาใช้คู่ลูเดียนเลยอะ โหเลือดห้าสิบล้านเลยอะ ร้อยแสนตีสามล้านว่ะคุณดูข้อนี้แหละโจมตีรวมบอ ต้าน skill พลังชีวิตหรอ เอ้ยเขาใช้เอาเน้นพลังชีวิตว่ะมันเป็นแท้งหรอความว่องไว หลบ skill อ่ะส่วนมากเป็นหลบ skill อ่ะ เนี่ยมันมีหลบกับต้านอ่ะมันไม่ว่าเขา แบบหลีกสูงๆไปต้องหลบ skill กันทั้งนั้นว่ะคนดูแม่งตื่นเต้นว่ะเฮ้ย ได้โคลาโบนี้อ่ะตัวแรกเองอ่ะ เนี่ย ไอ ดี ผมที่มีมีแสงมืดสองตัวนะครับเอ้ยสี่ตัวนะแสงมืด ไอ ดี นี้ก็สวยอยู่ ไอ ดี นี้แต่ว่าผมไม่น่าปั้นให้มันเร็วเลยอ่ะ ไอ้นี่ขาดอีกหนึ่งตัวนะก็จะมีการทำภารกิจนะครับเก็บกบอีกหนึ่งตัวนะครับมีคิงด้วยไม่รู้โหดหรือเปล่า มันมันเก่งนะครับแต่ว่าไม่โหดนะ ไอ ดี นี้อ่ะมีตัวก๊อปด้วยประกอบโคตรโหดเลยตอนนี้โคตรไก่เลยอ่ะ ตอนนี้ทีมพีเตอร์ขาดอะไรทุกคนคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวพีเตอร์จัดทีมให้เลย แบบทีมที่ใช้เล่นนะครับ ไอ้นี้ไปอยู่ทีม B ไม่มีรถแร่อะรถแร่นี้สวยเลยอะ ไอ ดี นี้อะ รีไวลูกพ่อโอเครีไวธนูเอลนี่ใส่เกียร์เจ็ดดาวได้ เนื่องจากไม่มีธาตุไม้ไงมีลูลู บอสเคมาเลย อันนี้ก็ใส่เป็นเนี่ย ดาวินชีลูกพ่อแล้วก็มีตัวอัดป้อมด้วยตัวหนึ่ง นี่มีมูลมืดด้วย อันนี้ก็มีรถเซรี่ไม่ได้ปั้นแต่ว่า ไอ้แล้วนั่นไปไหนล่ะเฮ้ยรถไก่พีเตอร์ ไม่รถเข็นไก่มันงอนนี่ไง โอเคใส่ตัวหนึ่งเลยนะอีเมะแล้วกันอีเมน ตัวหนึ่งโอเคเดี๋ยวไปลองเล่น พี วี พี ดูสักตาละกัน ว่าตัวใหม่มันโก้หรือเปล่าเอ้ยลืมใส่เกียร์ว่ะคุณดู เดี๋ยวขอไปใส่อุปกรณ์ก่อนนะครับ คอนเน้นเป็นอะไรวะเดี๋ยวเราใส่เกียร์เท่าที่เรามีก่อนละกันนะครับเนื่องจาก ไอ ดี นี้ไม่มีเกียร์เลยอ่ะ เดี๋ยววันหน้าน่าจะมาสุ่มเกียร์ให้ดูดีกว่า โอ้โหเกียร์น้อยโพด พลังเวทว่ะไม่ไม่เฟียวว่ะ ถอดเกียร์เจ็ดดาวมาให้แล้วเปล่า เวลาเราทักษะเออเนี่ยเกียร์เจ็ดดาวนี่ได้อยู่นะถอดแม่งเลยตัวนี้ไม่โหดหรอกพี่ ไป มาอยู่กับเอลิสลูกพ่อดีกว่าลูกรักพ่อเลย ไปถึงไม่ใช่ธาตุไม้ก็เถอะ ไป ใส่เกียร์เจ็ดดาวมันโกโก้หน่อย ไม่เน้นพลังชีวิตอ่ะ อยากได้พลังโจมตีอ่ะ เอาอันนี้ไปก่อนละกันต้าน skill กับพลังชีวิตเนี่ยสวยอยู่นะ ไปหมุนหมุนไม่ได้ใช้ถอดแม่งเลย เอลิสลูกพ่อจงรับไปซะ แร่มันน้อยหรือเปล่าพันสามก็ถือว่าน้อยไม่ต้องลดแล้วมั้ง ปืน sniper หรือเปล่าใส่ไหนดีวะคนดู ใส่อันจังดี ใส่หมดเลยอ่ะ ใส่เป็นดาบนี้ก็แล้วกัน ไม่มีเกียร์ดีๆเลยอ่ะ จี เอ็ม แจกเกียร์หน่อยเถอะครับ วอนผู้ใจบุญเอ้ยวอนผู้ใจบุญแจกเกียร์ผมหน่อยครับ ใครมีเทคนิคหาเกียร์ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ใส่กระทะไปก็แล้วกัน ไม่เกี่ยวกับเวทเลยอ่ะ นี่ก็ใส่บอสจาเข้เหรอ เอ้ยตัวไหนไม่ใช้บ้างเฮ้ย มีรู้รู้ ไอตัวนี้ตัวนี้ใช้อยู่ ดาบดำตัวคิงว่ะ เอ้ยค่อยใส่ละกันโอเคไปเล่นก่อนนะชิวๆชิวๆไม่ได้อะไรมาก โอ้โหเว้ยตัวเก่งมาสิบปีก่อนป่ะต้องเจอตัวทีมใหม่พีเตอร์ละ ไปเลยรู้พ่อเอลิส จัด auto ไปเลยพลาดละโอ้ยนี่ขนาดใส่เกียร์ไกลๆนะเนี่ย เฮ้ยเอาดิโอ้มันมันแรงอยู่นะเฮ้ยเราต้องเอาจริงเลย เอ้ยเอาคอลโบนี้เขาไม่ลดแร่เลยว่ะคุณดู หรือว่าดีผมมันไก่วะ ไม่ไม่ลดแร่เลยอ่ะไปหรือเปล่าโอเคจัด auto ไปละ เหมือนทีมผมขาดขาดแทงว่ะเฮ้ย เออจริงด้วยดีผมขาดแทง ขาดตัวแนวหน้าเอ้ยเอลิสได้อยู่มั้ง โป้งไปน้ำแข็งไปเลยเอาน้ำแข็งมาน้ำแข็งกลับไหมโก เฮ้ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคนดูไม่งี้ตัวสิบปีก่อนใช้ได้แล้วไอ้เด้อ มาสู้ตัวสิบปีก่อน ดาวิชีไป เนี่ยมันอยู่ยี่สิบเก้าแล้วไงเฮ้ยอยู่เก้าห้า เฮ้ยไม่ใช่มันเขานะครับเขา อยู่เก้าห้าแล้วนะครับก็แม่งเอ้ยตัวนะโคตรอะไรเลยป้อมเนี่ย ขี่ไปตามวูดโคตรอะไรเลยอะ ไหนลอยสักคนละกันว่ามันเฟี้ยวหรือเปล่าพอแบกทีมพีเตอร์ขึ้นเพชรหรือเปล่าขึ้นไดมอนด์อะ เอ้ยขึ้นทองสามว่ะ โอ้โหทีนี้สู้ไม่ไหวว่ะเฮ้ย แล้วเองไม่ขึ้นลีกอื่นเลยอ๋อ ตัวก็โหด โอ้ยยัตเตอร์แมน เอ้ยอยากสู้กับมีรู้รู้ว่ะ ไม่ไหวว่ะบอสเคเราเอ้ยไหนบอสเคเราเกือบเต็มแล้วแต่ว่าเกียร์ไม่แน่นเลยไอดีนี้ ไอดีนี้ถ้าไปไกลก็ต้องเกียร์แน่นกว่านี้อ่ะเราต้องไม่สุ่มตัวต้องสุ่มแต่เกียร์ ไปรู้พอสู้เขาหรือว่าตัวบินยัดเลยวะ เราต้องเหลี่ยมหน่อยเฮ้ย ตัวตัวบินดูดิตัวบินก็ มันมีตัวขัดไหมไม่มีอ่ะ แตกสวยเฮ้ยมันโหดจังวะ โอ้สู้ไม่ได้ว่ะมันก๊อปทีมเราไปแล้วอ่ะ โอเคครับทีมนี้สู้ไม่ได้ครับเราต้องเหลี่ยมครับมาเหลี่ยมไม่ทันด้วยโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับคลิปนี้ก็ได้เร็วเกินไปอ่ะเกินคาดเลย โอเคครับคลิปนี้พี่เตอร์ก็ได้ตัวนี่เอลิสมาแล้วนะครับก็ยินดีกับพี่เตอร์หน่อยนะครับคอมเมนต์เลยเฮ้ยพี่เตอร์ดวงดีโพดอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์ไว้เลยโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันบ๊ายบายจุ๊บๆวัยรุ่นทุกคน ครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดกระดิ่งฝากกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับจุ๊บๆอันแน่ยังไม่กดกันละสิฝากกดด้วยครับเพื่อนๆเราก็จะเข้าสู่หนึ่งแสนล้าน subscribe ด้วยนะครับฝากด้วยครับเพื่อนๆฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดอะไร